สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการเรียนรู้สู้โรคกับออมภัสสรพัชรสรวุฒินะคะวันนี้ออมมีหนึ่งเรื่องราวนะคะที่น่าสนใจมากๆเพราะว่าเป็นปัญหาที่คาใจใครหลายๆคนอยู่ด้วยนะคะนั่นก็คือเรื่องของฟันคุดนั่นเองตามธรรมชาติเนี่ยแต่ละคนก็จะมีฟันคุดอยู่นะคะจะมีกี่ซี่ก็แล้วแต่เนี่ยนะคะถ้าเกิดสมมติว่าทิ้งไว้เนี่ยบางทีแล้วบวมแล้วเจ็บแล้วก็มาหาคุณหมอแต่จริงๆแล้วเนี่ยความเข้าใจนี้ถูกต้องหรือเปล่าวันนี้เราจะมาถามคุณหมอกันนะคะ คุณผู้ชมหลายท่านคงรู้เรื่องของฟันคุดอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าโอ้โหถ้าเกิดสมมติว่ามีขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ทั้งปวดฟันปวดหัวไม่น้อยเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเราจะมาฟังเรื่องราวของฟันคุดกันหน่อยดีกว่าว่าตกลงแล้วเนี่ยฟันคุดจริงๆแล้วเป็นปัญหาที่ต้องแก้อย่างไรนะคะคุยกับคุณหมอกันดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณหมอคะแนะนำตัวกับคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ผมทันตแพทย์สราวุธสันติดำรงกุล เป็นทันตแพทย์อยู่ที่แผนกทันตกรรมโรงพยาบาลรามาธิบดี
ค่ะวันนี้สงสัยเรื่องฟันคุดค่ะคุณหมออยากจะมาถามคุณหมอนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยฟันคุดที่มันเกิดขึ้นในช่องปากของเราซึ่งส่วนใหญ่จะมีปัญหากันก็คือเริ่มโตๆแล้วเนี่ยนะคะมันคืออะไรคะคุณหมอ
ครับ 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 ฟันคุดนะฮะ ก็คือฟันที่ไม่สามารถ ที่จะขึ้นมาได้ในช่องปาก ไม่ว่าจะขึ้นไม่ได้บางส่วนหรือว่าขึ้นไม่ได้เลย
ค่ะ
นิยามมันอยู่เท่านี้นะฮะ แต่ได้ว่าไอ้ที่มาของการเกิดฟันคุดเนี่ย
ค่ะ
เราคงต้องไล่กันขึ้นมาว่าจากตั้งแต่ ตอนที่เราเป็นเด็กนะฮะ นะครับ เราจะมีฟันน้ำนมอยู่10ซี่ทางด้านหน้าแบบนี้
อันนี้คือฟันน้ำนมชั้นแรกนะคุณผู้ชมนี่
นะครับนะฮะ นะครับนะฮะนิ้วที่ผมปิดนี่ตอนนี้คือเราจะมีฟันอยู่ตรงนี้10ซี่ตรงตำแหน่งนี้นะฮะ
ค่ะ อืมค่ะ
เสร็จแล้วในฟันน้ำนม10ซี่เนี่ยก็จะมีฟันแท้ อยู่ข้างใต้ในเหงือกนะฮะ
ค่ะ
คอยที่จะขึ้นแทน นะครับ
ซี่เล็กๆอย่างนี้
ใช่ครับนะครับ ไอจากนั้นเนี่ยตอนที่เราอายุ6ขวบเนี่ย ฟันแท้ซี่แรกของเราก็จะเริ่มขึ้น
ค่ะ
ด้านหลังสุด นะฮะเพื่อค่อมฟันน้ำนมเอาไว้
อืม
นะฮะ จากนั้นนะฮะประมาณ 7-8 ขวบฟันน้ำนมข้างด้านหน้าเนี่ยก็จะเริ่มหลุดออกฟันแท้ที่อยู่ข้างใต้เนี่ยจะเริ่มขึ้น
อันนี้คือเป็นหลักของมันเลยใช่ไหมคะว่าปกติข้างหน้าจะหลุดก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อน้องๆถึงฟันหลอไง
นะครับ ใช่ฮะนะฮะนะครับ
ข้างหน้าอย่างนี้
แล้วจากนั้นนะครับ9 ถึง 11 ปี
ค่ะ
3ซี่นี้ก็จะขึ้นแทนที่
อ๋อไล่ไปไล่ไปค่ะ
นะครับ แล้วครับ แล้วพอสุดท้ายจริงๆอายุประมาณ 12 ถึง 13 ปีฟันกรามซี่สุดท้าย นะฮะก็จะซี่รองสุดท้ายครับก็จะขึ้นมา
ค่ะค่ะ อ๋อถัดจากฟันกรามซี่แรกที่ขึ้นที่คุณหมอบอก
ใช่ครับก็ขึ้นค่อม
ค่ะ
ก็แปลว่าคนเราปกติเนี่ยฟันก็จะขึ้นฟันแท้ซี่แรกจะขึ้นตอน6 ขวบ
ค่ะ
จากนั้นเนี่ยจะขึ้นครบทั้งปาก ตอนอายุประมาณ 12-13 ปี
ค่ะ
แล้วก็จะมีฟันแท้ทั้งหมด28ซี่
อืมอ้าวคุณหมอแล้วที่เราเรียนกันว่าฟันต้องมี32ล่ะคะ
ใช่ครับตอนนี้คือทางด้านหลังเนี่ยมันก็จะมีการจะมีฟันเพิ่มขึ้นอีกซี่เรามาดูในฟิล์มเอ็กซเรย์กันดีกว่านะฮะ
ได้ค่ะ
นะครับก็ กรณีเนี้ยนะฮะเป็นกรณีที่ ฟัน น้ำนม ขึ้น แต่ฟันแท้ฟันกรามซี่แรกเนี่ยเริ่มขึ้น
ค่ะ
นะฮะจะเห็นว่าหลังฟันกรามซี่แรกเนี่ยก็จะเป็น ฟันกรามซี่ที่สองก็
อ๋อ ที่เป็นก้อนอยู่ตรงนี้แต่ยังไม่มีรากเลย
ฮะมันก็จะเนี่ยเหมือนในรูปนี้นะฮะยังไม่มีราก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ถัดมาก็เริ่มฟันแท้ซี่แรกเริ่มขึ้น
ค่ะ
นะฮะฟันนี้ก็เริ่มสร้างตัวมากขึ้น
ค่ะ
นะครับ เห็นไหมเนี่ยฟันคุดนี่ฟันกรามซี่ที่สามเริ่มสร้างตัวละ
อ๋อค่ะค่ะ
เนี่ยมาทั้งสองข้าง นะครับ
โอ้แต่มันขึ้นแบบ
นะ เนี่ยพอ
โค้งๆ
ฟันกรามซี่ที่สองขึ้นเนี่ยฟันคุดเริ่มฟอร์มตัว
ค่ะ อันนี้เราจะอายุประมาณเท่าไหร่คะมันถึงจะขึ้นมาประมาณแบบนี้ค่ะ
นี่อายุคนนี้นะฮะประมาณ13ไปแล้ว
อ๋อก็เริ่มจะเป็นเข้าสู่วัยรุ่นแล้ว
เริ่มบางคนก็13 14 15เนี่ยนะฮะฟันกรามซี่ที่สามก็เริ่มฟอร์มตัว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ขากรรไกรไม่เหมาะสำหรับมันละ
อืม
เพราะว่าไม่มีพื้นที่ใช้มันขึ้น
ค่ะ
พอไม่มีพื้นที่ใช้มันขึ้นปุ๊บ เอาแล้วครับมันเริ่มสร้างปัญหาว่าการที่ฟันเนี่ยขึ้นได้แค่บางส่วนเนี่ยปัญหาที่ตามมาคือคนมักจะเข้าใจว่า เจ็บฟันคุดหรือว่าอะไรแต่จริงๆไม่ใช่ไม่ได้เจ็บที่มันนะฮะปัญหาก็คือการที่มันขึ้นได้ไม่พ้น มันก็เลยทำให้บริเวณตรงตำแหน่งที่มันขึ้นไม่พ้นตรงนั้นเนี่ย
ค่ะ
ทำความสะอาดไม่ได้
อ๋อ
เพราะทำความสะอาดไม่ได้ก็เลยเกิดปัญหาตามมาเยอะแยะ
ฟันผุอะไรแบบนี้เหรอคะแล้วเราก็เลยปวด
ประมาณนั้น ใช่ครับ
แต่ไม่ได้ปวดเพราะว่าฟันคุดมันขึ้นอ๋อ
ใช่ใช่ใช่ อาจมันบางกรณีก็ไม่ใช่อย่างสมมุติว่ากรณีของฟันคุดที่มันขึ้นมาเนี่ยพอมันขึ้นไม่ค่อยจะได้นะเศษอาหารก็จะยัดเข้าไปในเหงือก
ค่ะ อ่ะ
อันนั้นกรณีนั้นก็ปวดตอนมันขึ้น
ก็ไปเสียดสีอะไรไปอุดไว้อีก
ใช่ครับ ตอนที่ฟันมันขึ้นเนี่ยมันแทงเหงือกขึ้นมาตอนนั้นก็มีเจ็บเหมือนกัน
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้น อาการรวมๆเนี่ยก็คือตอนที่มันเจ็บอ่ะก็เป็นเพราะว่าเศษอาหารยัดเข้าไปก็คือปัญหาของการทำความสะอาดไม่ได้อยู่ดี
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาใหญ่ที่สุดของฟันคุดก็คือ ตำแหน่งนั้นเนี่ยเราทำความสะอาดไม่ได้แต่ก็ยังมีปัญหาอื่นๆอีกนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะอ่ะปัญหาอื่นๆที่ว่าเช่นอะไรคะคุณหมอ
เช่นว่านะฮะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเนี่ยกรณีที่ฟันคุดเนี่ยมันขึ้นมาใช่ไหมฮะมันก็จะมี
อื
เรื่องว่าพอมันขึ้นได้ไม่พ้นนะครับมันก็จะกักเศษอาหารอยู่ระหว่างมัน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะพอเสร็จกักเศษอาหารอยู่ระหว่างมันเนี่ยก็จะทำให้ตรงฟันที่รองสุดท้ายเนี่ยผุ เห็นไหมหลังจากฟันคุดออก
อ๋อตรงนี้ผุเห็นแล้วค่ะเป็นดำ
เห็นไหมฮะ แล้วการผุของมันเนี่ยก็จะผุไม่เหมือนคนอื่นนะฮะเพราะมันจะไปผุตรงระดับ คอฟัน
ๆอ๋อค่ะค่ะมันจะไม่ได้ผุด้านบน
ผุตรงนี้นะฮะเวลาจะอุดฟันเนี่ยอุดยากมากเลยนะครับ
ค่ะ แล้วคะ
เพราะว่าเวลาอุดเนี่ยเราต้องกอจากข้างบนลงมาเนี่ย มันจะทะลุโพรงประสาทก่อน
อืม
มันเลยกลายเป็นว่าลักษณะของฟันคุดเนี่ยที่มันทำให้ฟันที่ข้างๆผุตรงคอฟันเนี่ย
ค่ะ
จะทำให้ ฟันที่เนี่ยมีปัญหาเรื่องจะต้องโดนรักษารากฟัน
คือซี่ที่อยู่ติดกันนี่แหละ
ซะส่วนใหญ่ ใช่ฮะและคนส่วนใหญ่ก็จะมาด้วยปัญหาเรื่องปวดฟันซี่นี้คือมันอาจจะผุจนทะลุเข้าไปในโพรงประสาทฟันแล้ว
อื
นะครับ
มก็แทนที่ว่าจะเสียฟันหนึ่งซี่ตรงนี้อาจจะกลายเป็นเสียสองซี่ไปเลย
นะฮะ นะครับ ครับ นี่เรามีวิดีโอให้ดูนะฮะอย่างคนนี้
อุ้ย <laughs> คุณหมอให้หนูดูเลยเหรอ
<laughs> อย่างคนนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็จะมีปัญหา ว่าเขามีฟันคุดที่ขึ้นอยู่ทางด้านหลังตรงนี้
ที่เป็นปูดๆขึ้นมานิดนึงน่ะเหรอคะ
นะ เล็กๆอยู่ข้างหลังนะฮะอันนี้เป็นฟันกรามซี่ที่สองเล็กๆทางด้านหลัง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราดูกันในวิดีโอดีกว่า
นี่คือคุณหมอจะทำอะไรคะ ผ่าออกมาเหรอคะ
นะฮะนี่คนนี้กำลังจะผ่าแต่จะให้ดูว่าก่อนที่เราจะผ่าเราจะดูว่าเนี่ย ตรงจุดเนี้ยนะฮะข้างหลังระหว่างฟันสองซี่เนี่ย ดูนะฮะเห็นเศษอาหารออกมาไหมฮะ
โอ้
เนี่ยคนไข้ไม่รู้ตัว
อุ้ยทำไมเยอะขนาดเนี่ย
นี่ไงฮะ คนไข้ไม่รู้ตัวนะฮะว่าตัวเองมีเศษอาหารติดอยู่ขนาดนี้
ค่ะ
และไอเศษอาหารเนี่ยแหละครับเป็นตัวสร้างปัญหา
อ๋อที่ทำให้ฟันด้านหน้าผุด้วย
จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับมันไม่ใช่เรื่องนั้นเรื่องเดียวทั้งฟันผุทั้งเหงือกอักเสบเนี่ยเศษอาหารเยอะมากคนไข้ไม่รู้นะฮะ
อืม
อย่างคนไข้รายนี้มาด้วยไม่มีอาการอะไรเลย
อ๋อเหรอคะ
เพราะว่าเขาเพิ่งเป็นในระยะเริ่มต้น
ค่ะ โอเคเราจะไม่ hardcore กันถึงขั้นผ่าออกมา <laughs> อ๋อนี่แหละเห็นกันชัดๆเลยว่ามันมีแน่นอนด้านหลังแต่เราอาจจะไม่รู้สึกเท่านั้นเอง
ครับ ใช่ใช่ใช่บางทีเราก็รู้สึกบางทีเราก็ไม่รู้สึก
อ๋อคุณหมอคะปกติแล้วเนี่ยฟันกรามยังไงก็ตามต้องมีสามซี่ใช่ไหมคะด้านหลังฝั่งละสามซี่ถูกต้องไหมคะ
ครับส่วนใหญ่ถ้าสมมุติว่าเป็นมาตรฐานแล้วไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยคนเราก็จะมีฟันกราม3ซี่
ส่วนใหญ่
นะฮะฟันกรามเนี่ยที่บอกว่าขึ้นได้ในช่องปากเราเนี่ย2ซี่พอ
ค่ะ
ส่วนซี่ที่3เนี่ยมักจะขึ้นไม่ได้
อืม
นะฮะเราจะต้องมีฟันกราม3ซี่แต่บางคนนะฮะ ก็หายไปก็มี
อ๋อเหรอคะบางคนก็ไม่มี
บางคนก็มีฟันเพียง28ซี่คือข้างล่าง14ข้างบน
อ๋อ ค่ะ
14บางคนก็มี29ซี่
อืมเกินมาอีก
เช่นว่าอาจจะมีคุดซี่เดียว
ค่ะ
บางคนก็มี30บางคนก็มี31บางคนก็มี
อืม อุ้ยเกินขึ้นไปอีก
32แล้วก็อย่างบางคนก็ยังมี33 34
อันนี้คือเยอะสุดที่คุณหมอเคยเจอเหรอคะเท่าไหร่คะ
34บางคนมี100กว่าซี่
หุย <laughs> คุณหมอปลาฉลามหรือเปล่า
มันจะเป็น มันจะเป็นลักษณะของฟันเกินนะฮะที่เป็นกลุ่มฟัน
ค่ะ
เล็กๆเท่าเม็ดข้าวสารเนี่ยซ้อนกันไปซ้อนกันมา
อืม
เป็นร้อยซี่เลยนะซี่เดียวเนี่ยเป็นร้อยซี่
อืม โอ้โหลำบากน่าดูต้องถอนออกเนาะ
นะครับ ครับ
เอาละค่ะ
แต่
คุณหมอคะฟันคุดนี่เกิดเฉพาะกรามอย่างเดียวไหมคะ ฟันคุดอะค่ะ
คำว่ากรามของ
ตรงฟันกรามอะค่ะ
คื
เฉพาะตำแหน่งนี้ไหมคะ
อ อย่างที่บอกนะฮะว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนมักจะรู้จักฟันคุดในนามนั้นน่ะ
อ่าใช่ใช่หนูก็รู้จักแค่ตรงนั้น
ก็คือว่า เพราะว่าข้างหลังแต่อย่างที่เล่าอะว่าพอฟันแท้
ค่ะ
ขึ้นค่อมพื้นที่ข้างหน้าปุ๊บของฟันน้ำนมเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเราดูแลฟันน้ำนมข้างหน้าไม่ดี
อืม
นะครับ มีการหลุดก่อนกำหนดเช่นว่ามันผุแล้วต้องโดนถอน
อื
นะครับฟันโดยเฉพาะ3ซี่เนี่ยนะฮะ
ม
พอฟันกรามมันขึ้นแทนที่ตรงนี้ปุ๊บสมมติมีการถอนฟันซี่ใดซี่หนึ่งในบริเวณข้างหน้ามันฟันกรามแท้เนี่ยมันจะเขยื่อนไปข้างหน้า
อ๋อ
ขยื่นเบียดช่องว่างเข้าไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นฟันแท้ที่อยู่ข้างใต้ทั้งหมด
ค่ะ ที่กำลังจะขึ้นแต่ยังไม่ถึงเวลาของมัน
ก็ไม่มีที่จะขึ้น
ก็ขึ้นไม่ได้อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นในกรณีเหล่านั้นเนี่ยก็จะทำให้มีปัญหาเรื่องเป็นฟันคุดที่อยู่ทางด้านหน้า อย่างเช่น ฟิล์มเนี่ยนะฮะ
อ๋อค่ะ
เนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยที่มีฟันเกินเยอะๆ
ค่ะ ด้านหน้าข้างล่างนี้
ที่บอกเป็นร้อยซี่ แล้วก็ยังมีฟันคุดไอ้ที่มันควรจะขึ้นได้แต่ว่ามันขึ้นเบี้ยวหนีไป
อ๋อ อ๋อ เพราะฉะนั้นฟันคุดคือตำแหน่งใดก็ได้
ใช่ครับ
บนช่องปากของเราไม่จำเป็นต้องเป็นด้านหลังเท่านั้น
ใช่ครับ
อืม
คือส่วนใหญ่แล้วจะมี ข้างด้านหน้าเนี่ย มักจะเกิดที่ฟันเขี้ยวเพราะว่า ฟันเขี้ยว จะเป็นฟันที่ขึ้นช้าที่สุดในบริเวณตรงที่หลังจากฟันกรามตรงนี้ล็อกอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ หรือไม่ก็เป็นฟันกรามน้อยข้างบนนะฮะ
อืม
พูดง่ายว่าฟันคุดเนี่ยคือฟันที่ขึ้นหลังที่สุด
ค่ะ
ถ้าบริเวณหน้าข้างล่างไอ้ข้างบนก็จะเป็นฟันเขี้ยวข้างล่างก็จะเป็นฟันกรามน้อยส่วนใหญ่นะฮะ
ค่ะ
ส่วนข้างหลังก็จะเป็นฟันกรามซี่ที่ 3 ซึ่งข้างหน้าคนส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยรู้ตัวว่ามันมีปัญหายกเว้นเอ็กซเรย์เจอโดยบังเอิญ
อื ม ใช่ ไม่ทราบหรอกค่ะเพราะว่าคืออย่างอาถ้าตามความเชื่อคุณพ่อคุณแม่นะอมเชื่อว่าเด็กๆทุกคนเป็นเหมือนกันคือบางทีเล่นซนฟันหักฟันแตก
ครับ อะไรครับ
แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็จะเฉยๆเพราะว่าโอ๊ยยังไงเดี๋ยวฟันแท้ก็ขึ้นอยู่แล้ว
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
การดูแลเนี่ย จะต้องดูแลเด็กตั้งแต่เด็กเลยนะฮะแล้วพาไปพบหมอฟันประจำแล้วก็จะเอ็กซเรย์ตรวจคอยดูแลไม่ให้ฟันน้ำนมเนี่ยหลุดก่อนกำหนด
อืมค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืม
เพื่อป้องกันไม่ให้มีปัญหาเกิดขึ้นในอนาคตนะ
ค่ะสำหรับเด็กๆนี่ควรจะหาหมอฟันครั้งแรกตอนอายุกี่ขวบคะคุณหมอ
ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ ไอการหาหมอฟันเนี่ยในความรู้สึกของทางหมอฟันเองเนี่ยเราอยากจะให้เด็กหาหมอตั้งแต่อยู่ในท้องแม่เลย ความหมายก็คือว่า
ยังไงคะ
หมายถึงว่าจับแม่เนี่ย
ค่ะ
มาพบแล้วก็ให้ความรู้
คุณแม่มาอ๋อ
แล้วก็มาให้ความรู้กับคุณแม่พอการให้ความรู้กับคุณแม่เข้าไปเท่าไหร่เนี่ยคุณแม่ก็จะรู้วิธีที่จะเลี้ยงดูลูก
ค่ะ
อย่างถูกต้องว่าควรจะแปรงฟันให้เด็กตั้งแต่เมื่อไหร่ควรจะแปรงตอนไหน
อืม ค่ะ
นะครับเทคนิคต้องดูแลต้องถูกต้องแล้วก็พาเด็กมาดูแลฟันเพื่อไม่ให้ฟันเนี่ยต้องหลุดก่อนกำหนด
ค่ะ
นะครับแล้วก็ มีการตรวจเอ็กซเรย์เป็นระยะเพื่อดูว่ามีอะไรผิดปกติในขากรรไกรหรือเปล่า
อื
นะฮะมันก็จะทำให้ลดปัญหาที่จะเกิดขึ้น
ม ก็จะแก้เรื่องปัญหาฟันเกฟันเอียงใช่ไหม
ปัญหาบางอย่างฟันคุดบางอย่างเนี่ยเราสามารถที่จะ มีการรักษาโดยการวิธีจัดฟันหรือว่ามีการถอนฟันบางซี่เพื่อที่จะให้มันขึ้นอย่างไงเนี่ย
ค่ะ
นะครับประมาณนี้
ก็จะรู้ได้เร็วถ้าหากสมมติว่ามาหาไว
ครับ ครับ
อ๋อค่ะ